โอ้ยสวยงาม อ้าว สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะ เราเนี่ยมาเปิดร้าน นี่เลย เปิดร้าน Art Toy ดูสิ Art Toy วันนี้นะ เต็มร้านเลยเนี่ย ดูสิเพื่อนๆดูสิ แบบของนะเพิ่งมาลงใหม่แบบสดๆร้อนๆเลย ไม่ร้อนหรอกทุกคนเป็นกล่องสุ่มนี่แหละ นี่เต็มร้านแล้วตอนเนี้ยแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีแค่กล่องสุ่มนะทุกคน นี่ เนี่ยนะ เป็นชุดไว้สำหรับใส่ Art Toy แต่ว่าทุกคนเห็นหน้าปกนี่ไหมเนี่ยนะ เป็นชุดใส่สำหรับ เบบี้ทรี นะทุกคนนี่เพิ่งมาใหม่เลยอะเนี่ย แต่วันนี้นะทุกคนใครที่มาซื้อชุดเบบี้ทรีร้านเรานะ เราเนี่ยจะคิดให้แพงๆเลยอุ๊ยแต่อย่าไปบอกใครนะเพื่อนๆ มามางั้นเดี๋ยวเรามาเรียกลูกค้ากันเลยดีกว่า เรียกยังไงดีลูกค้ามาหรือยังนะ
โอ้โหยนี่สินะร้าน Art Toy ที่เขาว่ากันว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในละแวกนี้ เห็นว่านะมีเซ็ตคอลเลคชันใหม่ที่เป็นชุดของ เบบี้ทรี ด้วยทุกคนเราอยากได้ชุดพวกนั้นมาใส่ลูกของเรามากเลยเพราะว่านี่เราเตรียมลูกของเรามาด้วยทุกคนโอ้โห เห็นเขาว่านะแม่ค้าเนี่ยใจดีใจดีเดี๋ยวดูหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงบ้างฮู้ฮู้ฮู้
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับแม่ค้าเฮ้ย
โอ้ ยนี่ลูกค้าใหม่เหรอคะเนี่ยนำ
อ๋อใช่ครับนี่คือเซ็ตคอลเลคชันใหม่เหรอที่เขาที่บอกว่ามาเพิ่งเร็วนี้
ใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะรู้รู้ได้ไงคะเนี่ย
ฮะเขาติดตามเพจมา
ติดตามเพจเหรอคะ
เออ
อ๋อ ติดตามเพจเหรอคะ นี่ก็
ใช่ครับ
<laughs> นั่นมาเลยค่ะคุณเจิด
อ๋อ อะไรนะ
เออ แบบนี้ก็ดีเลยค่ะ นี่ค่ะเนี่ยนะ
อ๋อ
เพิ่งมาลงใหม่เลยนะคะ เนี่ย เป็นชุดเบบี้ทรีนี่มีให้เราเลือกหลายแบบเลยค่ะ
อุ้ย กี่แบบอะสิบแบบ
ใช่ค่ะสิบแบบนะคะ
อุ้ย ขอขอดูได้ไหมครับ
อ๋อดูเออดูดูอ๋อได้ค่ะได้
โอ้ย
แต่ว่าร้านเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ชุดนะคะ มีกล่องสุ่มมาใหม่อีกมากมายเลย
โอ้ยเฮ้ยอยากได้อันนี้นี่นี่กระโปรงกระโปรงยีน
อันไหนคะอันนี้ใช่ไหม
โอ้ยชุดกะลาสีมีหมวกกันนะ
ชุดกระละอ๋อ
มีอันมีหมวกนะจะคุมนะเนี่ย
ชุดกัปตันเรืออะไรประมาณน
เออหรือมันี้เป็นชุดนักเรียนไม่รู้เหมือนกันอะ
อ๋ออันนี้ค่ะ
โอ้แพงไหมครับเนี่ย
เออเออเออก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ
โอ้ไม่แพงนี่มันประมาณ
ไม่ไม่ไม่แพงค่ะ ไม่แพงสนใจไหมคะ
ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่แพงไงคะไม่แพง
อ่าไม่แพงก็ได้ไม่แพงก็ได้อย่างเรานะมีเงินเอามางบที่เราตั้งไว้เนี่ยพอดีกับเซตนี้เลยเราตั้งใจว่าจะเหมาหมดเลย งั้น
เอา
เอาเลยครับผมตั้งใจเอามา
เหมาหมดเลยเหรอคะ
แน่นอน
เอาละทุกคนวันนี้เราอะได้กำไรแล้วโหลูกค้าคนแรกนี่ก็เชื่อง่ายจะจริงๆเลยโอเคค่ะเอาทั้งวันนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม
งั้นลูกค้านั่งเปิดที่นี่เลยไหมคะ
อ่างั้นเปิดเลยก็ได้ครับผม
โอเคค่ะงั้นเชิญนั่งได้เลยนะคะ
โอ้ย นับเปิดได้เลยใช่ไหม
นั่งได้เลยค่ะ
โอ้ย บอกเลยนะทุกคนงบหกร้อยเนี่ยเราเตรียมมาเก็บตังค์ด้วยแรงด้วยหยาดเหงื่อเพราะได้ยินมาว่าอาจจะร้อยไงงั้นเราเปิดเลยดีกว่านะทุกคนมาผมพร้อมแล้วครับแม่ค้าเฮ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษ พร้อมไหมคะงั้น
ผมมาเล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมมา
นี่ผมจะหยิบอ่าของผมนี่ผมเตรียมมาใช่ไหมที่ผมซื้อมาหยิบมาตัวหนึ่งนี่
ค่ะ ไหนดูซิ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ผมหยิบหมูมาก่อน
หมูเหรอ
จากนั้นผมก็จะหยิบซองแล้วก็สุ่มเสื้อให้มันใส่อุ้ยน่าตื่น่เต้นนะ
อา อันนี้ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
งั้นเอาอันนี้ก่อน
อ่ะสองนี้หยิบไปเลยนะคะ
<coughs> มาฉีกกันนะครับว่าหมูเนี่ยจะได้ใส่ชุดอะไรทุกคนโอ้ย
โหนี่เราลุ้นมากเลยทุกคนยังไม่เคยเห็น
โอ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ย อะไรนะ
อะไรค่ะ
secret ประชุดอะ
เฮ้ย
โอ้ย กระเป๋าเฮ้ยมีกระเป๋ามีกระเป๋า
เฮ้ย แต่ในซองไม่มีกระเป๋านะคะ
โอ้ย secret เฮ้ยจริงเดี๋ยวดิในซองไม่มีกระเป๋าเลย
Secret
ผมได้กระเป๋ามาแค่อันเดียว หุย secret เนี่ยผมขายต่อนะทุกคนเอาไปขายต่อนะครับใส่ยังไงอะ
เมื่อเมื่อกี้ใส่ให้ตัวนี้ไหมเหรอ
เออแต่ให้หมู
เฮ้ย
ใส่ไงอะ
จริงปะเนี่ยทุกคนโหคนแรกนี่ก็ออก secret ไปแล้วอ่ะเนี่ย
ใส่ไงอะ แม่ค้าเขาเชี่ยวชาญแล้วให้แม่ค้าใส่ดีกว่า
อ๋อน่าจะใส่ผิดด้านนะมันนึงค่ะ
ฮะ งั้นเดี๋ยวแม่ค้าใส่ไปผมแล้วกัน
ได้ค่ะงั้นลูกค้าซูมต่อเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะงั้นหยิบตัวนี้แล้วกันนี่เฮ้ยน้องกระต่ายน้อยสุดน่ารักของเราจะได้ใส่เสื้อผ้าอะไรนะ secret อีกปะเนี่ยเอาเสื้อผ้า secret อย่างเวอร์ทุกคน
นี่ไงคะได้แบบนี้
โอ้ย สวย เออมามามา
อ่าต่อเลยค่ะ
นี่นะกระต่ายสุดน่ารักของเราจะได้อะไรนะครับทุกคน secret หรือเปล่า
secret หรือเปล่าวะ
อุ้ย โอ้ย secret Secret สองอันขายได้หมื่นกว่าแล้วมั้ง
โอ้ my god
เอาแม่ค้าไปใส่ไป ดูนะครับว่าจะได้ใส่เสื้อสีอะไร มีเสื้อไหมนะ เฮ้ย secret secret มาอีกแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยสามตัวแล้วนะเนี่ย secret อะอ่ะเดี๋ยวให้แม่ค้าใส่ต่อแล้วกัน งั้นหยิบกันเดี๋ยว
ใส่จนงงแล้วค่ะใส่ยัง
สีเขียวนะสีเขียว สีเขียวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสีเขียวจะได้ใส่ชุดอะไร
ซี secret หรือเปล่า
อุ้ยเราได้ secret มาตั้งสามอันแล้วนะถ้าเกิดเป็นของที่สี่ ก็ไม่ใช่เนื้อ secret อันนี้ซีขูด อุ้ยดูดิเป็นเสื้อเป็นเสื้อกล้ามนะทุกคนแล้วแบบว่าเสื้อกั๊กอะเออ แล้วก็มีรูปอ่าเบบี้ทีด้วยที่มันเป็นรูปอันนี้เนี่ยเอิมเอิมไม่มี สีอะไรนะสีส้มใช่ไหมของฟิล์มอะไม่ไม่ใช่สีเขียว
สีส้ม ของฟิล์มอะไรคะใครคุณชื่อฟิล์มเหรอคะ
อ๋อเออ
อ๋อ
ชื่อฟิล์มไง
อันนี้ใส่ยังไงอะจ๊ะ
นี่บอกจะใส่กับสีเขียวใช่ไหม นะใส่ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เอาขาใส่นะ
ใส่ไงวะ
นี่มันเสื้อหรือเปล่านะฮะไม่มีใครแก้นะอันนี้รอแก้อยู่ไม่มีครับทุกคนอันนี้เป็นใส่เสื้อนะครับ หูรอจนเหงาไม่เงี้ยเอ้า
ใส่ยังไงเนี่ย
นี่นี่เอ้ยดูแขนน้องน่ารักโอ้ยอีกข้าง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  หุยลูกตัวน่ารักจังเลยตัวนี้ช้างกันน่ารักตัวนี้ก็น่ารักตัวส้มก็น่ารัก โอ้ my god ทั้งหมดนี่นะที่เราดูราคามานะในเว็บนะอันละร้อยยี่สิบบาท เฮ้ยให้อันละเท่าไหร่นะอันละร้อยป่ะหกตัวหกตัวก็หกร้อยพอดีที่เราเตรียมตังค์มาเลยทุกคนเตรียมตังค์มาแค่นี้หกร้อยใช่ไหมครับพี่
หกร้อยฮะหกร้อยอะไรคะ
ทั้งหมดเนี่ยเสื้อ
ทั้งหมดนี้พันสองค่ะก็
ฮะ
ชุดละสองร้อยไง
ฮะไม่ใช่ร้อยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไปเอามาจากไหนคะเนี่ยร้อยหนึ่ง
เฮ้ย อะไรอ่ะร้อยไม่ใช่หรอมันไปดูราคาตลาดมา
สองร้อยค่ะ
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
ผีลูกค้าคนดี
เอาผมเอาคืนเลย
ไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะคุณก็แกะไปหมดแล้วค่ะเนี่ยเอามาเลยค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาท
โอ้ไม่ใช่แล้วแม่ค้าผมไปดูมานะก็ขายกันร้อยบาททั้งนั้นอ่ะ
เอาก็ร้านนี้ขายสองร้อยไงคะ
โอ้ยดูดิก็ถึงว่าละให้เราแกะก่อนแม่ค้าจะขี้โกงเรานี่เองไงทุกคนรอให้เราแกะก่อนเพื่อที่จะคืนไม่ได้ไง
พันสองร้อยค่ะพันสองร้อย
ขิง ไม่รู้ล่ะนี่เอาไปเลยสแกนผ่านม่านตา ติดเสียจ่ายตังค์มาแล้วหกร้อยเอาไปแค่นั้นแหละ
เขาทำไมแค่หกร้อยอะคะ
รู้นะแม่ค้าขี้โกงอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นนะรีวิวบอกคนอื่นเนี่ยเวลาเนี้ยขายสองร้อย
โอ๊ยใจเย็นๆนะคะ
เพราะปกติเขาขายกันแค่ร้อยบาทเองนี่มันอันละสองร้อยไม่ได้แล้ว
อ่ะก็
ฟ้องตำรวจเลยนะอย่างเงี้ยขี้โกง
โอ๊ยขอโทษค่ะ
โดนแน่ ให้ไหมหกร้อยอ่ะอย่างนั้นโดนแจ้งตำรวจโดนรีวิวร้านลบร้านปิดร้านเจ๊ง
ไงดีอะทุกคนอ่ะก็ก็ก็ได้ค่ะ
โอเค หุย นี่ยังไงคิดจะโกงเราเพื่อนๆรู้ไหมการโกงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมเฮ้ยไปแล้วงอนไม่มาแล้วร้านเนี้ยเห็นไหมเสียลูกค้าคนหนึ่งโกงเนี่ยเป็นไงล่ะ
โอ้ เพื่อนๆเราไม่น่าไปโกงเขาเลยอะโอ๊ยทำอะไรลงไปเนี่ย โอ๊ยตายแล้วได้มาแค่หกร้อยบาทเองอะเพื่อนๆทุกคนดูสิเราไม่น่าโกงเลยอะวันหลังนะเราจะไม่โกงใครอีกแล้วเราอะไม่น่าคิดแพงเลยอะเสียลูกค้าไปอีกอะโอ้ทำไงดีเนี่ยทุกคน เฮ้ยเขาจะไปแจ้งตำรวจไหมเนี่ย